อ่ะ
มาแล้วนะครับบุรีรัมย์ยูไนเต็ดนะครับทีมอันดับ 12 12 นะ
โอ้โห จาก16ทีมเหลือ12
แต่ว่าแข่งน้อยกว่าชาวบ้านเขา2 นัดนะครับก็มีแค่4แต้ม
อ๋ออ่ะโอเคครับ ครับ
แพ้ไปแล้ว2นัดนะ4 นัดเนี่ยนะครับก็จะลงสนามเกมที่5ของพวกเขานะครับด้วยการเปิดบ้านรับการมาเยือนของสุพรรณบุรี
อืม ครับ
FC อันนี้คือผังเกมตั้งแต่นัดที่4นะ
ครับ นัดที่ 4
แต่ชาติยังไม่ได้เปลี่ยนนะตอนนี้นะครับสภาพทีมเนี่ยต้องบอกว่าน่าจะพร้อมสมบูรณ์สุดๆแล้วแหละ
อืม ครับ
ถ้าไม่นับเรื่องของโควิดของอับบาอิสมาตุรเยฟนี่ก็หายแล้วแหละ
ครับ ครับ
เมื่อเช้าเพจลุงเนวินออกมาให้ข่าวเลยนะครับบอกว่าทุกคนปลอดโรคโควิดเรียบร้อยแล้วก็พร้อมลงสนามเจอกับสุพรรณบุรี
ครับ
100% เกมนี้นะครับสภาพทีมก็น่าจะจัดหนักจัดเต็มสมบูรณ์แล้วแหละ
ครับ อ่ะ สมบูรณ์แล้วอ่ะมาพูดถึงระบบวิธีการเล่นของบุรีรัมย์ก่อน
ครับ
จากการที่เขาอุ่นเครื่องมาทั้งหมด 3-4 เกมเนี่ย
ครับ
ผลการอุ่นเครื่องถือว่า น่าพอใจระดับหนึ่ง
ครับ
แต่สิ่งหนึ่งที่ทราบข่าวมาคือในเรื่องของความเล่นการเล่นร่วมกันระหว่างนักเตะต่างชาติกับนักเตะไทยเนี่ยกับระบบวิธีการเล่น 4 2 3 1 ยังไม่ลงตัวมากนะ
3 1 ครับ
โชคดีที่สุด ที่
อักบา
มาตุลเยฟ
ใช่
ติดโควิด
มันก็เลยเลื่อนออกไปซึ่งมันเป็นเกมที่เจอกับ BG อ่ะ
เลื่อนออกไป บีจีพอดีแล้วก็เลื่อนไป2สัปดาห์
เลื่อนไปเป็นวันที่10 ตุลา
โอ้โหซึ่ง คือมาเตะสัปดาห์นี้ซึ่งเขามีเวลาปรับจูนทีมมากกว่าคนอื่นอีก2ทีม
ใช่
อีก2สัปดาห์
ครับ
นั่นหมายถึง ผมเชื่อเหลือเกินว่าการกลับมาคราวนี้ของบุรีรัมย์เนี่ยจะดีกว่าช่วงที่อุ่นเครื่องแบบมากมายมหาศาล เพราะว่าช่วงที่อุ่นเครื่องเนี่ยนักเตะบางคนเพิ่งมาจากเมืองนอกต่างชาติใช
บางคนเพิ่งผ่านการกักตัวลงซ้อมไม่กี่วันเอง
่ ใช่ระบบ 4-2-3-1 ของทางบุรีรัมย์จัด11ตัวแรกไม่ยาก
จัดเลยไหม
ต้นจัดเลย
ประตูก็ศิวรักษ์เทศสูงเนินแบ็คขวาผมให้นฤบดินทร์
ถูก
อันนี้ความเห็นส่วนตัวผมนะ
พูดมาเดี๋ยวไม่ผิดเดี๋ยวจะบอกให้
แบ็คซ้ายน่าจะเป็นศศลักษณ์ไหประโคนคู่เซนเตอร์ก็เรนาโตเคลิสกับพันษาเหมิบุตร
ถูก ถูก
คู่กลาง ก็รัตนากรใหม่คามิกับอับบาอิสมาตุลาเยฟ
ถูก
ใช่ไหมแนวรุก
มีตัวรับ 2ตัว
ก็จีนี่คันยุ
อ่า
สุภโชคสารชาติสุพนัทเหมือนตาคืออาจจะสลับกันนะเรื่องตำแหน่ง
อ่า อ่า แบบนี้
ตัวบนก็มาโกเชโมวิช
นั่นแหละมีเท่านี้แหละ11ตัวแรกแต่อาจจะมีสลับกันบางครั้งเราวิเคราะห์ไปว่า
ครับ สุภโชคอาจจะไม่เล่นซ้ายสุพนัทมาเล่นกลางแล้วแต่
สุปโชคอาจจะไปเล่นกลางแล้วก็คานยุอาจไปเล่นขวาเราอาจจะวิเคราะห์สลับกันไปกันมา ไม่ต้องตกใจนะครับ
ในสนามมันเปลี่ยนแปลงได้
บางคนคอมเมนต์มาคุณนี่ทำไมดื้อยังวะคอมเมนต์มานะ
แต่เขาเห็น
คุณเนี่ยโค้ชธงทำไมดื้อยังวะ ก็รู้อยู่แล้วว่าไอ้คันยุคเขาเลี้ยงจ่ายได้คุณจะไปให้คนเล่นด้านข้างทำไมคุณทำไมดื้อดีมากที่คุณไม่ได้เป็นส่วนหนึ่งประเทศงั้นประเทศชาติล่มจมโอ้เหี้ยซวยเลย
อ๋อเพราะว่าให้กีเดียนดูเล่น
ใช่
เบอร์ 10
แค่เบอร์ 10 อย่างเดียว
ประเทศล่มจมเลย
มันเป็นการวิเคราะห์ของผมนะ
ใช่ใช่ใช่
มันเป็นการวิเคราะห์ของผมผิดพลาดอะไรต้องขออภัย
แต่เราไม่ว่ากันเราเข้าใจแต่ละมุมมองไม่เหมือนกันแต่ละคนใช่บังคับกันไม่ได้
ใช่ใช่พูดได้ฟังครับครับประมาณแบบนี้ก็แน่นอนครับระบบ 4-2-3-1 ของบุรีรัมย์เนี่ยก็จะมา ผมว่าการบิวอัพมีให้เห็นนะครับการโจมตีจากด้านข้างก็มีให้เห็น
ครับ
นะครับ คันยุคหลายคนบอกว่าต้องยืนมิดฟิลด์ตัวรุกในตำแหน่งเบอร์ 10แต่ผมเชื่อว่าจะเป็นมิดฟิลด์ตัวรุกที่ ฟังผมนะฮะผมไม่เคยเห็นเป็นมิดฟิลด์ตัวรุกที่ พื้นที่ในการเล่นของเขาจะอยู่ฝั่งขวามากกว่าฝั่งซ้าย ชัวร์
ก็
จะเป็นมิดฟิลด์ตัวรุกหรือปีกขวาก็ไม่ได้แล้วแต่อะไรก็ได้เดี๋ยวพูดผิดไปโดนว่าอีก
ให้นึกถึง
ครับ
โมเมดซาร่า
ประมาณแบบนั้นแต่ไม่ถึงขนาดนั้นเพราะว่า
แต่ไม่ได้หมายความว่าเก่งเท่าซาร่านะ
คือเขาถนัดเท้าซ้ายอ่ะ มุมที่เขาเล่นส่วนใหญ่จะต้องอยู่ฝั่งขวา
ใช่
และดูจากไฮไลท์ดูจากที่สืบทราบมาเขาเป็นคนที่เลี้ยงกินตัวดีทำชิ่งดีอะไรดี และเขายิงประตูดี
ใช่
ดังนั้นจุดที่เขาจะยิงประตูดีมันก็ต้องแบ่งสนามซ้ายกับขวาเขาจะต้องอยู่ฝั่งขวามากกว่าฝั่งซ้ายนี่คือตำแหน่งที่คันยุคจะอยู่
ครับ
อาจจะอยู่ตรงกลางก็ได้หรือจะอยู่ฝั่งขวาก็ได้ ก็เกมของบุรีรัมย์น่าจะดุดันแล้วก็
ใช่
โหมใส่คู่ต่อสู้ตั้งแต่นาทีแรกเพราะเขาเห็นระบบวิธีการเล่นของคู่ต่อสู้แล้ว
ก็ และสภาพร่างกายสดกว่า
เปียะ
เป็นไปได้ไหมเพราะตรงที่เกมแรกมันมักจะอะไรมันยังไม่เข้าที่เข้าทางยาก
เป็นไปได้ยังไม่เข้าขากัน คือ ก่อนหน้านี้ก็รู้ว่าไม่เข้าขากันแต่ไอ้2
ครับ
สัปดาห์ที่เขาแข่งกันเนี่ย
มันต้องมีอะไรดีขึ้นมากแหละ
แล้วตัวเองไม่แข่ง มันต้องดีขึ้นแต่ก็ไม่รู้ว่ามันจะดีขึ้นหรือเปล่าเพราะเราไม่เห็นจริงๆ
ใช่เราไม่เห็น
การวิเคราะห์ของเราอาจจะผิดหมดเลยก็ได้
คือมีสายสื่อของเราที่ส่งมาในเพจที่เขาไปดูเกมเจอราชบุรีแบบเขาบอกจีดี้คันยุคเนี่ยเป็นตัวเหมาลุกนิ่งหมดเลย
ครับ ครับ อืม
ซึ่งเมื่อก่อนเราจะเห็นบุรีรัมย์เนี่ยเล่นเตะมุมแล้วก็ตุนเยสมาชาร์จเสาแรกได้ประตูเยอะมาก
ครับ ครับ
ลูกเซตพีซก็เป็นอีกหนึ่งอาวุธนะที่ผมมองว่าบุรีรัมย์เขาเก็บไว้เป็นอาวุธลับ
อืม
เพราะเรนาโตเคลิกพรรษานี่ก็โตเริ่มเทิมเหมือนกันนะ
อืม
คู่นี้นะครับก็ต้องรอดูการเจอกับอเดบาโยกาเดโบของสุพรรณบุรีเกมนี้ต้องบอกว่า
อืม เดี๋ยวแป๊บหนึ่งแป๊บหนึ่งแป๊บหนึ่ง อ่ะ
มาดูที่สุพรรณบุรีนี่ไม่ใช่ก๊อฟใช่ไหมก๊อฟไหม
ไม่ใช่
อ๋อริวทาโร่คารุเบะ
อืม
ก็พลาดไป2ลูกล่าสุด
อ่ะบุรีรัมย์เจอกับสุพรรณบุรีมาสุพรรณบุรีเต็งนิโต้ไปเยือนเป็นไงบ้างตอนนี้ความพร้อมต้น
นะครับ อเดบาโยไม่มีปัญหากับการแพ้ทรูแบงคอกมีแหละแต่ว่าคือเขาก็โอเคกับฟอร์มโดยรวม
ครับ
นะครับไม่ได้แย่คือน้ำก่อนด้วยแต่ว่าก็ต้านไม่อยู่
ครับ
อเดบาโยเองก็แน่นอนครับรับและโต้แน่นอนการไปเยือนบุรีรัมย์นะครับตัวผู้เล่นจะไม่มีสุพรรณทองสง
อืม
หนึ่งคนเนี่ยไม่มีแน่ๆน่าจะราวๆ1 เดือนนะครับ
อืม
และการถอยมายืนถอยริวทาโร่คารุเบะมายืนเซนเตอร์
อืม
เห็นแล้วนี่ว่ามันไม่ work
อืม
2 ลูกเลยนะครับเพราะฉะนั้นน่าจะเป็นโอกาสของธินกรอสุรินมาเล่นเซนเตอร์จำเป็น
อืม อืม
ซึ่งจริงอ่ะกรเคยเล่นอยู่ตำแหน่งนี้ซึ่งทำได้ดีด้วย
อืม
นะครับซ้ายก็น่าจะเป็นจิรวัฒน์ทองแสงพราวเหมือนเดิม
อืม
หลักๆก็น่าจะยึดชุดเดิมครับแกนหลักกสิเดชเวทยาวงศ์รัชนาถอรัญญไพโรจน์
ครับ
เอเลียนโดคอนซาก้านะครับฟิลิเป้ดาซินวา
อืม
ทำนองนี้ปานิชาเงินประเสริฐหลักๆก็น่าจะ เซตเดิมนะครับ
คือตอนนี้ต้องยอมรับว่าสุพรรณบุรีเป็นรองมาก เป็นรองในเรื่องของวิธีการเนี่ยสุพรรณบุรีเล่นมา2เกมอ่ะ ดูดีมากนะ ข้อมูลทั้งหมดอ่ะ มันอยู่ในมือของบุรีรัมย์ทั้งหมดแล้ว
ใช่
2เกมอ่ะสามารถวิเคราะห์ analysis ทุกอย่างได้หมดแล้ว
คือ บุรีรัมย์มีข้อมูลของสุพรรณแต่สุพรรณแทบไม่มีข้อมูลเรายังไม่มีเลย
ไม่มี
ใช่ไหม
ดังนั้นข้อได้เปรียบมันตกที่บุรีรัมย์ทั้งหมดในเรื่องของแทคติกกลยุทธ์นะครับ
ครับ
ส่วนเรื่อง สุพรรณจะเอาอะไรไปสู้กับบุรีรัมย์ ผมยังมองอีกมุมหนึ่งว่าเกมที่เจอกับทรูแบงคอกอะอเดบาโยก็กล้าบุกเลยนะ
แรกเลยนะ
อย่างที่ต้นพูดว่าจะไปรับแล้วโต้อาจจะไม่เป็นแบบนั้น อาจจะไม่เป็นแบบนั้น
บวกไปเลย
อาจจะบวกอาจจะสู้ผมเชื่อว่าอเดบาโยก็ใจนัก อาจจะต้องไปเปิดเกมลุกแล้วก็เราก็ต้องชื่นชมนะว่าสุพรรณเนี่ย มาดีกว่า หลายๆครั้งหลายๆปีที่เห็นเลยก็ว่าได้นะ
ใช่นะครับ
ระบบวิธีการเล่นที่การเข้าทำที่รวดเร็วนะ ไม่ยืดเยื้อ
คือพอตัวผู้เล่นไม่ได้มีซูเปอร์สตาร์ไม่ได้มีอะไรอ่ะกลายเป็นว่ามาดีอ่ะสุพรรณแต่พอก่อนๆมีซูเปอร์สตาร์มีต่างชาติดีๆดังๆกับว่าผลงานไม่ตอบโจทย์นะครับ
มาดี ครับ แต่ ดีก็จริงแต่ยังไม่แน่น คำว่าดีก็จริงแต่ยังไม่แน่นคำว่าไม่แน่นก็คือมันยังไม่คอมแพคแน่นพอที่จะ คือเราไม่รู้บุรีรัมย์ขนาดไหนอะแต่ให้วิเคราะห์ไว้ก่อนว่าบุรีรัมย์ต้องดีแน่ๆ
ใช่
ต้องดีแน่ๆกับการที่ไปเจอบุรีรัมย์ในบ้านเนี่ย สุพรรณได้แต้มหนึ่งเก่งมากครับ
นะส่วนใหญ่จะไม่ค่อยได้ด้วย
มากเก่งมากแล้ว
ใช่นะครับ
เก่งมากแต่ผมเชื่อว่าสุพรรณสู้แล้วก็สนุกเป็นเกมที่น่าจับตาดูดีไม่ดีสุพรรณอาจจะสู้บุรีรัมย์ได้สนุกด้วยเพราะบุรีรัมย์อาจจะไม่ลงตัวแต่สุดท้ายแล้วจริงๆเนี่ย ผมเชื่อว่าแต้มเนี่ยอยู่ที่ถิ่น
สินช้างอารีนา
ช้างอารีนาแน่นอน
ใช่นะครับ
นะครับด้วยอะไรสิ่งหลายอย่างนะเราวิเคราะห์ตามนี้ว่า สุพรรณได้แต้มออกมาเนี่ย ฉลอง เอารถเปิดประทุนมารับที่สนามบินดอนเมืองเลย
แต่ถ้าบุรีรัมย์ไม่ได้3แต้มก็ฉลองแต่เป็นทีมอื่น
ใช่อื่นฉลอง
ทีมอื่นฉลองกัน
นะครับ
นะครับก็ต้องรอดูนะเป็น 2 ทุ่มวันเสาร์บุรีรัมย์เจอสุพรรณ
น่านี้กูน่าดูมาก จะดู
ดูคู่นี้เอา
เพราะจะนอนดูเพราะแข่งวันอาทิตย์
แข่งวันอาทิตย์พอดี
คู่ BG กับ
BG กับทรูแบงคอก
ไม่ได้ดู แข่งวันเดียวกัน
นะครับน่าเสียดายไปแล้วก็เดี๋ยวรอลุ้นกันนะครับผ่านไป4คู่ของวันเสาร์
จบแล้ววันเสาร์อ่านคอมเมนต์มั่งเดี๋ยวพักก่อนนะ ขอขอบคุณ True Vision สดที่นี่ที่เดียว สนใจสมัคร True Vision โทร 02 7